มีเลน่ามีลิง
ว่ามันวิ่งไปนั่นแหละ
ไอ้ทอมิโตทอมิโต
Spike down mid.
เฮ้ยเฮียนี่ดิ
Just thinking about you me the love you
One enemy remaining.
ใจร้ายใครต้องใครก็พูดคิดว่าอะไรประมาณนั้นที่พูดมันจริงหรือเปล่าให้เธอรอ
เจ็ดคลาสสิกอะสวย
แค่ผมกับคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสวยจัด
โอ้ยสวย
เดี๋ยวพอ
เฮียเฮีย
สวยเซฟโลเซฟโล
ซ้ายซ้ายซ้ายลอง
โอ้
Is going on เธอจะเป็นหนึ่งมอง
Last player standing.
อุ้ยตัว
อุ้ยมาดิ
One enemy remaining.
สวยมาดิมาดิ
เฮ้ยสองสามตัว
สองตัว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 มีเลน่าอีกมีเลน่าอีกซีทีมีเลน่าอีก
สองตัวสองตัว back site เพื่อน
back site ตัว CT CT เยอะมากเยอะมาก
นีออนเข้าไปแล้ว
อยู่หลังตัวหนึ่งนะเว้ย
เยอะมากเยอะมากตัวมอนสวยสวย
ว้าย
ดิ้งดิ้ง
สวย
สามเลยเข้าไปแล้วนะ
โล
Player standing.
สวยมาก
Spike down mid.
สวย
One enemy remaining.
สวยรถแถบกระลาดตัวเว้ยสวยสวยมี back site ตัวสวยตัวอีกตัวอีกตัว
เจ๊บอ๋อเจ๊บอยู่นี่ที่ตกใจ
เฮ้ยโอเป็น back site back site back site
กระสุนก่อนกระสุนก่อนกระสุนก่อน
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหอีดีนี่อีกะลีสวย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 เอาออฟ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  flash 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 โอ้โหเฮียมันหลบแฟดทันทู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 
three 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 one left one right
ตัวมัน
One enemy remaining.
ไม่ชนะพี่หวังสวยสวยท็อปโอ้สวยไปเลย
One enemy remaining.
สวย หลังสู้มาดีไม่ดีเฮียมันเจ็บอ่ะมันเจ็บอ่ะมาเดี๋ยวเรามันเจ็บ
เอาเลยด้วย
มาดี
เฮ้ยแลบแลบแลบไอ้ฮูก้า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 สุดท้าย
มามาเดี๋ยวห้องน้ำก็มีห้องน้ำก็มีสวยจะมาให้มีตัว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 
One enemy remaining.
สวยอีกตัวอีกตัวอีกตัวตรงนี้ช็อต